เวลาที่เรารักใครก็ตาม นบีบอกว่าไงมันอาฮับบะลิลลาห์คนคนนั้นเนี่ยคนคนหนึ่งจะรักใครก็ตามเขาต้องรักกันเพื่ออัลลอฮ์ถามว่าเราจะรักคนคนหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์ได้ยังไงอ่ะ อันดับแรกเราต้องรักอัลลอฮ์มาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมพอเรารักอัลลอฮ์เราต้องยอมที่จะน้อมรับคำสั่งของอัลลอฮ์ยอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเรื่องอันไหนอัลลอฮ์ใช้เราเอาอันไหนอัลลอฮ์ห้ามเราออกห่าง นั่นคือการมอบความรักให้กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลองลงมาคือรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะงั้นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้นบีมาบอกทั้งข้อห้ามและข้อใช้เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องยึดถือเอามาเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิต สิ่งไหนจะถูกสิ่งไหนจะผิดสิ่งไหนจะเป็นการอาธรรมผู้อื่นหรือไม่อาธรรมผู้อื่นบรรทัดฐานเรามีอยู่ บรรทัดฐานเรามีอยู่เพราะงั้นเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอะฮับบะลิลลาห์ใครก็ตามที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์ วะอับฆอดอลิลลาห์โกรธเกลียดใครสักคนหนึ่งก็ต้องเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราจะรักใครเราจะโกรธเกลียดใครอยู่บนบรรทัดฐานของศาสนา อยู่บนบรรทัดฐานของความถูกต้อง ไม่ใช่เราจะแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเฮ้ยไอ้คนนี้ฉันไม่ชอบขี้หน้ามันเว้ยฉันโกรธมันเว้ยฉันไม่ชอบเว้ยฉันจะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นไม่ใช่ หลักหลักหนึ่งเขาเรียกว่าอัลวะลา วัลบะรอ หลักหลักนี้เนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเราจะผูกมิตรกับใครสักคนหนึ่งนั้น เราต้องทำไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพื่ออารมณ์ของตนเองไม่ใช่เพื่อความต้องการของตนเอง อยู่บนบรรทัดฐานของศาสนาการโกรธเกลียดกันก็เหมือนกันจะโกรธจะเกลียดใครก็ต้องอยู่บนบรรทัดฐานของศาสนาไม่ใช่เอาบรรทัดฐานของตนเองมาเป็นที่ตั้ง อาตอลิลละห์นบีบอกต่อให้กันก็ต้องให้เพื่ออัลลอฮ์จะช่วยเหลือกันไม่ช่วยเหลือกันก็ต้องเพื่ออัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ทำได้แบบนี้เนี่ยนบีบอกว่าไงอ่ะฟะกอดิสตักมาลัลอีมานคนคนนั้นอีมานของเขานั้นครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว รักกันเพื่ออัลลอฮ์จะโกรธใครสักคนหนึ่งต้องเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะงั้นวันนี้เนี่ยบรรทัดฐานมันมีอยู่ วันเนี้ยเวลาที่เราจะเกลียดใครสักคนหนึ่งอ่ะ เราเกลียดเพราะ เรื่องส่วนตัวไหม หรือเราเกลียดเพราะมันเป็นเพราะศาสนา ถ้ามีใครสักคนหนึ่งบิดเบือนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถามว่าเราจะ เราจะต้องเกลียดเขาเกลียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเขาทำผิดในหลักการของอัลลอฮ์อย่างเช่นเราไปเจอคนคนหนึ่งเนี่ยดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำ ทำผิดอยู่เป็นประจำ เราจะรักเขาหรือเราจะเกลียดเขา แน่นอนเราจะต้องโกรธเกลียดเขาที่เขาฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ใช่ไปมอบความรักให้กับเขา เพราะงั้นการที่เราจะวางความรัก หรือการจะโกรธจะเกลียดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยอยู่บนบรรทัดฐานของอิสลามทั้งสิ้น นะครับเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นประการหนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาให้พวกเราได้ฟังก่อนว่าการตะอัสซุบการคลั่งไคล้ในพวกพ้องของตนเองเนี่ยนะมันมีมาตั้งแต่ในยุคญาฮิลียะห์แล้ว แล้วเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาขจัดมันออกไปจนกระทั่งไม่ให้มันหลงเหลืออยู่ในอิสลาม